ตัวต่อไปนะครับ trapezoid ก็คือคางหมู โอเคเนาะ trapezoid trapezoid ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นมีคำที่สำคัญที่เกี่ยวข้องคือ นี่เป็น quadrilateral ที่มี exactly two parallel lines มีคู่ขนานคู่เดียว ถ้ามีสองคู่มันจะกลายเป็นด้านขนานโอเคไหม อันนี้เขาเลยต้องเน้นนะครับว่า exactly two parallel sides ก็คือมีด้านคู่กันนะครับสองด้านนับเป็นหนึ่งคู่เนาะเออ ประมาณนี้ครับ โอเค แล้วตัวที่ขนานกันเราจะเรียกมันว่า base แปลว่าฐาน โอเค ที่เหลือเรียก leg ก็คือขาเราชอบเรียกขาขาอะไรเงี้ยนะครับใครขาขาดอะไรใช่ปะขาก็เออไม่รู้ครับ median median คือจุดกึ่งกลางด้านนะครับ ตัวนี้ midpoint ของขาเชื่อมกันตรงนี้เรียก median โอเค แล้วมันมีชื่อพิเศษ ผมไม่เคยเช่นพาเด็กสอบเข้ามาหนึ่งเลยนะ isosceles trapezoid คืออะไรครับคางหมูหน้าจั่ว ตรงไหนล่ะที่จะทำให้มันเป็นจั่วได้ ตรงนี้ โอเคไหมครับ มันมีคางหมูหน้าจั่วคางหมูปกติมีเส้นสมมาตรไหม ไม่มีนะครับ ปกติไม่มี แต่ถ้าเป็นคางหมูหน้าจั่ว จะมีแถมให้เราหนึ่งเส้นโอเคไหมครับ เออ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือ ถ้าตอนนี้คุณเดาว่าเขาจะพูดอย่างไรครับ เนื่องจากมันขนานสองมุมบวกกันได้180ใช่ไหม complement หรือ supplement ครับ เออท่องได้ยังโอเคเนาะมีในข้อสอบปะจำไม่ได้แล้ว เออ อะ ไปต่อ ถ้าเกิดอันนึงเป็นฉากก็แน่นอนครับ อีกตัวต้องฉากด้วย เพราะมันด้านขนานเนาะ ด้านต้องรวมกันเป็น supplement ตามคุณว่านี่ไง supplementary โอเค ต่อ ตัวนี้เราจะเรียกมันว่า right คางหมูฉากก็ว่าไปคางหมูมุมฉาก เพราะมีหนึ่งมุมฉากถ้าฉากเยอะกว่าหนึ่งไม่ได้เนาะแต่ถึงฉากสามมุมไม่ได้ มันจะกลายเป็นผืนผ้าแทน อะ โอเค ต่อ เมื่อมีคางหมูที่เขาพูดถึงก็จะกลายเป็นพวก altitude altitude คือความสูงจำได้เนาะ altitude คุณขึ้นเครื่องบินก็มีคำนี้เหมือนกันนะ altitude คือความสูงจากระดับพื้นอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็คือเนื่องจากมันเป็นเส้นขนาน คุณเรียกตรงนั้นมาแล้วว่า base คุณก็เดาเลย altitude คือเส้นที่ตั้งฉากไปยัง base ข้างบนก็ base นะ เพราะคุณจะบอกว่าตั้งฉากไปที่ไหนก็ได้อะครับ ประมาณนั้น โอเค อ่ะ ต่อ The base angle of an isosceles trapezoid are congruent แปลว่าอะไรครับ ก็ถ้ามันคางหมูหน้าจั่วมุมที่ฐานก็ต้องเท่ากัน โอเคไหมครับ base angles base angles ก็ว่าไปเนาะเขาก็จะพิสูจน์ให้ดูอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ เขาก็บอกว่าทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ สมมติลองใช่ไหม construction เนาะเผื่อจะพาเด็กๆตัดกระดาษคางหมู คางหมูสองรูปมาประกบกันปั๊บกลายเป็นด้านขนานโอเคปะคางหมูสองรูปประกบกันกลายเป็นด้านขนานบอกเราทำไมครับ เดาสิจะเอาไปทำอะไรได้ต่อ พื้นที่ พื้นที่ พื้นที่ทำไม เนี่ยถ้าคุณเอามาประกบเล่นๆนะครับ สมัยก่อนสูตรคางหมูพื้นที่ว่าอะไร เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลบวกด้านคู่ขนานคูณสูงใช่ป่ะ เอาใหม่รูปนี้คืออะไร ด้านขนานสูตรพื้นที่คือใช่ป่ะฐานยาวๆอ่ะคูณความสูงใช่ป่ะแต่ฐานคราวนี้คืออะไร A B เห็นยัง เพราะนั้นสูตรของไอ้ด้านขนานตัวนี้คือ ฐาน A บวก B คูณสูงก็คือสูง แต่นี่มีกี่ลูกสองลูก อ้าวหนึ่งส่วนสองเข้าไปปึ้งจบ เห็นยังพิสูจน์ได้ง่ายๆ ให้เด็กมันตัดเล่นนะ เธอเห็นไหมสองรูปประกบกันน่ะ มันคือสี่เหลี่ยมด้านขนานสูตรสี่เหลี่ยมด้านขนานเธอเข้าใจว่าไง อ๋อ ฐานคูณสูงครับคุณครูคุณก็ว่าไป เพราะนั้นเรามีสองรูป ถ้าเราหารูปเดียวก็หนึ่งส่วนสองเห็นไหมถ้าคุณเข้าใจทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับ นี่คือวิธีคิดแบบหนึ่งโอเคเนาะเผื่อไว้หลอกเด็ก ส่วนเด็กฟังรู้เรื่องเปล่าว่าไม่รู้ให้เด็กตัดกระดาษเล่น เออโอเคเนาะเขาก็บอกว่ามุมทำไมที่ฐานเท่ากันตัวนี้เขาก็ตัด มาอ่ะมาดูแล้วกัน อันนี้เราจะพิสูจน์ว่าทำไมมุมที่ฐานต้องเท่าของสี่เหลี่ยมคางหมูแบบหน้าจั่ว เห็นว่าลากความสูงมาแล้วคุณเห็นว่า congruent กันแบบ HL จำ HL ได้ป่ะเนี่ย H คืออะไร เส้นนี้ถูกไหม L คือหนึ่ง leg leg ไหนเท่า altitude ใช่ปะมุมฉากเขาเป็นส่วนสูงอยู่แล้ว เนื่องจากสองนี้เท่ากัน ก็มาอีกแล้วครับ แน่นอนมุมที่ฐาน C P C T C โอเคไหมเรียบร้อยเนาะโอเค เนี่ยถ้าคุณรู้ที่มาคุณจะโอ้ยทุกอย่างมัน connected เชื่อมโยงกันหมดเนาะไม่ได้ยากขนาดนั้นไปต่อไปต่อ มาอีกแล้ว Diagonal isosceles trapezoid are congruent ถ้าเป็นคางหมูหน้าจั่วซะแล้วเส้นทแยงมุมจะเท่ากัน base จากอันก่อนหน้า คุณคิดว่าต้องทำอะไรบ้างครับ ความหมายผมก็คือทำไม diagonal นะ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับทำไมสองเส้นนี้ต้องเท่ากัน จริงเฉพาะของหน้าโจทย์ใช่พิสูจน์ด้วยอะไรครับ บอกคร่าวๆได้ไหมใช้อะไรยังไง มุมอะไรอะ
รวมกันได้180
มุมไหน ต้องหน้าโจทย์อย่างเดียวนะ เพราะนั้นคุณต้องมีคุณสมบัติเพิ่ม อ่าไหนมุมอะไรได้180ครับ ความหมายถูกต้องแล้วนะครับเขามองเป็นสามเหลี่ยมสองรูป จริงจะพิสูจน์นี้กูก็ต้องใช้ CP CDC เนาะเพราะคุณต้องหาสามเหลี่ยมสองรูปที่ congruent กันให้ได้ ซึ่งคุณรู้มาอยู่แล้วว่า นี่เธอสองอันนี้เท่า รู้ว่าตรงนี้เท่าเขาเป็นอะไรครับ identity ถูกไหมและอีกข้อมูลหนึ่งที่เพิ่งมาจากเมื่อกี้ปึ๊บมุมที่ base เท่ากันใช่ปะคนหนึ่งสามเหลี่ยมสองรูปไหมมันคือสามเหลี่ยมอะไร A D C congruent กับ B C D แบบ S A S เนี่ยถ้าคุณเห็นสองรูปนี้ได้ คุณก็เลยอ้างไปต่อบรรทัดต่อไปเลยได้ว่า AC ก็เลยต้อง congruent กับ BD แบบ CPCTC ไงใช่ปะแค่นั้นเลยครับทุกคนมองมันไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้น โอเคเนาะโอเค ดีครับเห็นไหมเป็นคนคิดได้อยู่ ไปต่อ โอเค tangram เกิดหาเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยเลขาคณิตก็มีเยอะแยะมีคนพยายามคิดรูปนี้ออกมา ต่อเป็นนกเป็นนู่นเป็นนี่ได้เยอะรู้จักไหมแทนแกรมใช่ปะประกอบด้วยรูปอะไรบ้างคุณก็เห็นเฮ้ยรูปคุ้นๆด้านขนาน สามเหลี่ยมมุมฉากนู่นนี่นั่นใช่ปะโอเค แล้วคุณก็จะได้ของพวกนี้ออกมา โอเคเนาะอ่ะ ต่อ ทฤษฎีนะครับ ว่าทำไมมีเดียน นี่มอระดับมอต้นได้นะครับ เส้นเชื่อมจุดกึ่งกลางของด้านนะครับ มัธยฐานของคางหมูต้องยาวเป็นครึ่งหนึ่งของสองเบสบวกกันนะครับจำได้ปะความหมายคืออะไร ถ้าผมมีเบสบน ไม่จำเป็นต้องหน้าจั่วนะ มันเป็นคางหมูแบบไหนก็ได้ ถ้าข้างบน A ข้างล่าง B จุดเชื่อมกึ่งกลาง จะต้องยาว one half A บวก B แน่นอน โอเค one half the sum of the length of two bases โอเค ก็นึกดูพิสูจน์ได้ไม่ยากไหมก็เดี๋ยวค่อยว่านะครับ เขาบอกว่า leave as an exercise เดี๋ยวเราค่อยไปทำโอเค เมื่อคุณได้แล้วคุณจะมาแก้ข้อมูลพวกนี้ได้เนาะว่าทำไมอันนี้จริง อันนั้นเลขเป็นเท่าไหร่ แล้วเขาก็พยายามไปผสมอะไรพีชคณิต โอเค ให้ตัวนี้ติดตัวแปร x ตัวนั้นติดนั่น คุณก็มานั่งแก้ว่า x เป็นเท่าไหร่หรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้ ประมาณนั้น โอเค ต่อ ทฤษฎีเพิ่มต่อด้วยว่าเส้นที่คุณลากเมื่อกี้ดีกว่านั้นนี่คือต้องอะไรครับ ขนานกับเบสที่มี โอเค เป็น exercise หมดเลยเนาะจริงถ้าพาทำเรื่องก็จะไม่ทันนะครับเขาก็พาทำดูไปลองคิดดู คุณจะไปอ้างได้ไงจำได้ไหมถ้าเราจะพิสูจน์ว่าขนานเราต้องทำอะไรบ้าง เช่น ไปหาว่ามุมแย้งเท่า ไปหาว่ามุมสมในเท่าใช่ปะหรือไม่ก็มุมสองมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันรวมได้180ให้ได้คุณก็ไปนั่งคิดหาว่าทำไมอันนั้นจะจริง โอเค อันนี้บทกลับเนาะ 4.4.5 บอกว่าอะไรครับ ถ้ามุมที่ฐานเท่าแล้ว มันจะต้องเป็นคางหมูหน้าจั่วเข้าใจเนาะแตกต่างกันเนาะก่อนหน้านั้นบอกแล้วว่าถ้าจั่วมุมฐานเท่า ตอนนี้บอกเริ่มจากฐานเท่าคุณจะได้มุมฐานเท่าเนาะจะได้หน้าจั่วกลับมา เพราะฉะนั้นบางทีเรียกอะไร converse บทกลับ อันนี้เหมือนกันครับ บทกลับอีกคุณเห็นไหมก่อนหน้านี้เราพูดถึงแล้วว่ามันถ้าเป็น isosceles มาก่อน trapezoid คุณก็จะได้ว่า diagonal เท่า แต่คราวนี้เริ่มจาก diagonal เท่า คุณต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่า มันเป็นคางหมูหน้าจั่วเอาไหวไหมครับ เราทำไปทำกลับเพื่อความสมบูรณ์เป็นการแสดงให้เห็นว่ามันจำแนกได้เลยนะครับ คือของถ้ามีงี้มันจะเกิดเป็นอย่างนั้นออกมาอ่ะโอเคอ่ะอันที่สามล่ะ 4.4.7 ถ้ามีเส้นขนานสามเส้น ใช่ปะ Intercept congruent line segment on one transversal, then they intercept congruent line segment on any transversal หมายความว่าไง สรุปจากรูปทฤษฎีบอกว่าคุณมีเส้นขนานสามเส้นเนาะแล้วคุณมีเส้นหนึ่งเส้นตัด และมันเป็นยังไงครับ มัน congruent เนี่ย สิ่งที่กำหนดให้คือรู้ว่าสองอันนี้เท่า คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไม่ว่าเส้นใด ๆ ตัด มันก็จะทำให้ระยะนี้เท่ากันด้วย แต่ไม่ได้บอกว่ามันไปเท่ากับสิ่งนี้เนาะเพราะคุณอาจจะมีเส้นนี้ตรงก็ได้ใช่ไหมเส้นนี้ก็อาจจะเป็นสี่ขีดสามขีดว่ากันไปเข้าใจไอเดียใช่ปะถ้าเส้นนี้คุณต่อไปเรื่อยๆ ผมมีเส้นอื่นมาตัด สมมติเนาะต่อไปเนาะเส้นที่เอียงหนักๆมาตัด คุณเห็นไหมมันไม่ได้เท่า แต่ตัวมันเองจะกี่ขีดแล้วเนี่ยสี่ขีดห้าขีดไป มันก็จะเท่ากัน congruent แบบนั้น โอเคไหมมันไม่ได้เท่ากับเพื่อนนะ มันเท่ากับคนที่อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะครับ ที่โดนตัด นี่คือทฤษฎีนี้บอกอย่างนั้น ซึ่งคุณก็เห็นว่า มันเกิดสี่เหลี่ยมด้านขนานอะไรยังไง มันเกิดอะไรแน่ๆคางหมู โอเค แล้วคุณก็จะมองเห็นเส้นนี้เป็น median ก็ว่าไป โอเค อ่ะ ต่อต่อ นี่ คุณจะทำยังไงแบ่งตัวนี้ออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ที่เราทำก่อนหน้านี้มีหนึ่งส่วนเนาะ แบ่งครึ่งอ่ะ แบ่งครึ่งได้ อันนี้แบ่งสามส่วนทำได้ปะเข้าใจไหมจง construct point x y บนนี้ที่จะทำให้มันแบ่งเส้นตรงนี้เป็นสามส่วนเท่าๆกัน วิธีทำเขาก็เลย เนี่ยสร้างเส้นมาสามเหลี่ยม แล้วคุณก็วาดมุมที่มันสมในออกมาเนี่ยปุ๊บปุ๊บคุณจะได้ x y เห็นไหมมีเส้น คุณว่าเส้นมั่วๆองศาไหนก็ได้ ช่างมัน ใช่ปะ ช่างมันเนาะคุณจะหาพิกัด PQR นี้ได้ไงก็มั่วเองนะ ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มาจากทฤษฎีเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวให้ลองให้เล่นวงเวียนนะครับ ยาวเท่าไหร่ก็ได้ โอเค แล้วคุณเอาจุดปลายสุด เชื่อมไปจุด B คุณเกิดเส้นตรง เกิดมุม เอามุมที่ได้วัดให้เท่ากับ มุมที่เรามีมองปะเริ่มเนาะคุณสร้างนี้เนาะคุณจะยาวมั่วซั่วไงก็ได้ step ถัดไปสร้างเส้นตรงนี้ขึ้นมา พอสร้างเส้นตรงมุมนี้เกิด คุณไปสร้างมุมเดียวกันเนี้ย กับที่เหลือ ลากไป มันจะไปตัดณจุดที่เราอยากได้พอดี งง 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 สมมติ ผมมีเส้นมั่ว โอเค แล้วผมมีมุมคนนี้อยากเอียงสุดๆ เอียงสุดๆ โอเคป่ะ แล้วผมทำอะไรวัดระยะสามส่วน ผมวัดจิ๋วๆเลยได้ไหมหนึ่ง สอง สาม สมมติว่าเท่าเนาะ สมมติว่าเท่า รู้ไหมทำไงให้เท่าครับ กลางวงเวียน โดยไม่ปรับระยะเข้าใจใช่ปะคุณสามารถสร้างนี้ได้วงเวียนหนึ่งเอาจุดใหม่วงเวียนสองจุดใหม่วงเวียนสาม ไม่แคร์วาดไปเถอะ ทำอะไรต่อ step สาม เชื่อมจุดสุดท้ายมาอย่างอันแรก โอเค มันจะเกิดมุม มุมแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน แต่ ใช้ความรู้เรื่องวงเวียนไอ้นั่นอีก เราสร้างมุมนะจุดนี้ให้เท่ากับเขาได้ใช่ปะ สร้างให้เท่าเนาะเปิดเปิดมันจะมาตัดนะจุดที่แบ่งเป็นสามส่วนพอดี โอเค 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 เรื่องนี้ก็หมดเรื่องคางหมู มีอะไรเด็ดๆหรือเปล่า อะ ลองดู นี่ก็ได้ อ๋อเขาทำแล้ว เดี๋ยวให้เป็นการบ้านแล้วกัน เดี๋ยวไปสั่งทีเดียว เขามีหินให้ เอาดาวเลยอะเอามาทำดาวด้วยกันสักหน่อย อะ เลือกสองข้อครับ ชอบอะไร ประเด็นคือมันต้องเป็นทราพีซอยด์เพราะมันต้องมีความขนานหนึ่งที่ ซึ่ง ถ้าคุณวาด คุณก็มั่วๆอย่างเงี้ย อาจจะเป็น A B C D หรืออะไรครับ A ก็อาจจะไปอยู่ที่อื่นก็ได้นะ เช่น ไม่มีใครบอกคุณว่าเป็นยังไง เริ่มเลยเนาะ ถ้าอย่างนี้มุม A คือ x บวก2 x ส่วน2บวก10เนี่ย x ส่วน2บวก10รู้อะไรอีกครับ มุม B ที่ติดกันตรงนี้จะเป็น x ส่วน3บวก50เพราะฉะนั้นในข้อ 45 คุณจะได้ว่าเนื่องจากมันต้อง supplementary กันใช่ปะบวกกันได้ 180 โดยไม่สนมุม 4 โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณจะได้ว่าอะไรครับ ไม่อยากบวกเลขเลย ตัวนี้บวกตัวนี้ต้อง180เพราะนั้นได้ว่าไขว้ๆอย่างเร็วเลยเนาะ 5x ส่วน6ได้120ถูกไหมครับ x ได้เท่าไหร่ 5 2 24ถูกต้อง ข้อแรกถ้าคุณวาดรูปอย่างนี้ออกมา ในกรณีที่สองอ่านไหมทันไหมกรณีที่สองที่เมื่อกี้เราอาจจะได้แล้วก็คืออะไรครับ มันอาจจะไม่ใช่ A บวก B ได้180ก็ได้ อาจจะเป็นอะไร B กับ C เพราะฉะนั้นตรงนี้ x ส่วน3บวก50ไปกับ x ส่วน5บวก50ถูกไหมครับ ตรงนี้ต้องรวมกันได้180คุณก็ไขว้ปังปัง8x บวก15ถูกไหมถูกไหมถ้าทำดี 8x ส่วน15ไขว้เนาะบวกเศษส่วนบวก100ต้องได้180เพราะฉะนั้น x ได้150ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นมันมีได้สองค่า บางคนสงสัยมีค่าที่สามได้ไหม เอา A ไปรวมกับ C มั้งได้ป่ะ ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่า A กับ C ไม่ใช่มุมที่ติดกัน โอเคไหมไอเดียของทำไมได้สองรูป เพราะคุณต้องใช้มุมที่มัน adjacent กันใช่ป่ะ มุมที่ประชิดกันต้องรวมได้180ซึ่งคนไม่รู้ว่าใครบ้างที่มันประชิด อาจจะเป็น A กับ B หรือ B กับ C แต่ไม่ใช่ A กับ C แน่ ๆ นะครับ เพราะนั้นตอบสองข้อ อะไรครับนี่ไหมเขาเรียกสามเหลี่ยม A B C D เอ้ยสี่เหลี่ยม A B C D แล้วคุณมาว่าอย่างนี้ได้ป่ะไม่ถูกเนาะไม่มีนะครับ เวลาเราเรียกชื่อสี่เหลี่ยม เราต้องไล่ไปเรื่อยๆนะ เราไม่จำไปจำมาอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอเคไหมโอเค ข้อแรกผ่านแล้วครับ โอเค ข้อ46ถ้าใครวาดรูปได้ดีนะครับ มันเห็นว่าตั้งฉากกันแล้วมันเป็นคางหมู รูปที่ในคางหมูที่มันจะตั้งฉากกันได้สองมุมก็น่าจะต้องเป็นอะไรแล้วครับ คู่ขนานถูกว่า คุณก็ควรได้รูปนี้ นี่ A B C D ถูกว่าเขาบอกว่า DA 17 AB 6 8โอเค แล้วเขาก็อยากรู้ รอบรูป CAD ใช่ไหมแค่นี้เองครับ แล้วคุณก็ไปแก้6 8 10วาดเส้นตั้งฉาก ตรงนี้จะ8ด้วย เพราะความเป็นด้านขนานตรงข้ามต้องเท่า8 15 17ใช่ป่ะพีทาโกรัสบอก6ชักลงมาด้วย โอเคเนาะงั้นรูปประมาณนี้แต่จริงๆต้องยาวกว่านี้เนาะเพราะนั้นตอบ10 17 6 15คือคำตอบของเราครับเท่าไหร่23นั่นแหละ18ป่ะ โอเคไหมมันจะได้แบบเดียวนะครับ ถ้าบางคนไปวาดอีกชิ้นหนึ่งมันจะกินเข้าไปข้างในมันจะไม่ถูก แต่ก็ต้องปรับ มันถึงติดดาวเนาะให้มันสนุกขึ้นนิดนึง มาสรุปเราทำไป2ข้อนะครับ เดี๋ยว2ข้อให้ไปทำเองแล้วกัน โอเค